สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักวันนี้พบกันนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ก็เป็น วันพระเจ้าวันอาทิตย์วันพระเจ้าซึ่งเราซึ่งเป็นคริสตชนเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องนมัสการพระเจ้าเป็นพิเศษแล้วก็ ทำให้วันพระองค์นั้นวันพระเจ้านั้นเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ดังที่เราทราบแล้วนะครับก็ขอให้เป็นวันหนึ่งที่เราจะได้ มีกิจกรรมต่างๆที่จะ แสดงตนเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องของกันและกันนะครับในวันนี้พระวาจาจากหนังสือบุตรศิลาซึ่งจะนำมาเสนอนั้นก็มีอยู่ในบทที่สามสิบสี่นะครับข้อเก้า ถึงข้อสิบเจ็ด มีเขียนไว้หัวข้อก็ฟังดูแล้วก็อาจจะสงสัยว่าเออทำไมเป็นหัวข้อนี้แต่ว่าก็บุตรศิลาได้สอนไว้เหมือนกันบอกว่าประโยชน์ของการเดินทางพูดถึงการเดินทางเรารู้แล้วก็คือออกจากที่ตัวเองอยู่อาศัยจะเป็นบ้านจะหมู่บ้านหรืออะไรก็ได้แล้วก็เดินทางไปในที่ต่างๆนะครับนั่นคือ การเดินทางนั้นก็เกิดประโยชน์อะไรบ้างบุตรศิลาเขียนไว้ดังนี้ ผู้เดินทางไปหลายแห่งย่อมมีความรู้กว้างขวาง ผู้มีประสบการณ์มากย่อมพูดได้อย่างมีปรีชา ผู้ที่ไม่เคยเผชิญความลำบากย่อมมีความรู้น้อยแต่ผู้ที่เดินทางไปหลายแห่งย่อมได้ความรอบรู้เพิ่มเติม ระหว่างการเดินทาง ข้าพเจ้าได้รู้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ข้าพเจ้ามีความรู้มากกว่าที่จะบอกเล่าได้ ข้าพเจ้าต้องเสี่ยงชีวิตหลายครั้งแต่ข้าพเจ้าก็รอดชีวิตมาได้เพราะประสบการณ์เหล่านี้ ผู้ยำเกรงพระเจ้าย่อมมีชีวิตยืนนาน เพราะเขาวางใจในพระองค์ ผู้ทรงช่วยให้รอดพ้น ผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่กลัวสิ่งใด เขาจะไม่หวั่นไหวเพราะ พระองค์ทรงเป็นความหวังของเขาจิตใจของผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมเป็นสุข ผู้ใดเล่าที่ เป็นที่พึ่งของเขาผู้ใดเล่าเป็นผู้ค้ำจุนเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรดูแลผู้ที่รักพระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้อง ทรงพลังและทรงเป็นผู้ค้ำจุนเขาอย่างมั่นคง ทรงเป็นที่กำบัง ลมร้อนที่แดดที่แผดเผาและทรงเป็นร่มบังแดดยามเที่ยงวัน ทรงปกป้องเขาไว้มิให้สะดุดทรงช่วยเหลือเขามิให้ล้มลง พระองค์ทรงบันดาลให้เขามีกำลัง มีกำลังใจโปรดให้ในตาของเขาแจ่มใส และประทานพลานามัยมีชีวิตและพระพรครับ บุตรศิลาเขียนว่าการเดินทาง ก็แน่นอนนะครับก็เป็นความเป็นจริงเพราะว่า คนที่ชอบเดินทางไป หาประสบการณ์ตามที่ต่างๆอะไรต่างก็จะได้รับความรู้จากการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์นั่นเองนะครับพูดอย่างนั้นนะครับนี่ก็เป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์เรานะครับ บุตรศิลาบอกว่า บุคคลต่างๆเหล่านี้บุคคลที่ชอบเดินทางไปอะไรต่างๆด้วยเจตนาด้วยความต้องการที่จะศึกษาที่จะรู้ในเรื่องราวต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีความรู้แล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกลและเป็นคนที่จะ มีการตัดสินใจอะไรต่างๆที่ถูกต้องและก็แม่นยำยิ่งขึ้นเพราะมี ประสบการณ์มีความรู้จากชีวิตจริงของเขานั่นเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะมีหลายรายการที่รายการ ท่องไปในโลกกว้างรายการ เดินทางไปสู่ดินแดนที่ห่างไกลการไปพบปะกับผู้คนหรือว่าไปในท้องถิ่นที่ที่ มีแหล่งความรู้ต่างๆอะไรต่างๆหรือแม้บางที ไปถึงนอกโลกไปในอวกาศหรือลงไปใต้ทะเลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติ บุตรศิลาก็บอกบุคคลที่กระทำอย่างนี้ด้วยเจตนาที่ดีด้วยต้องการ ให้เกิดความรู้กับชีวิตของตนเองเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์ ไม่ใช่เพียงกับตนเองเท่านั้นความรู้ที่เขามีนั้นจะสามารถช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือ สถาบันช่วยเหลือองค์กรหรือหน่วยงานอะไรต่างๆได้มากขึ้นด้วยนะครับการสำรวจที่ต่างๆจะเป็นอวกาศจะเป็นใต้ทะเลมหาสมุทรและอื่นๆดังที่ได้บอกไปนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตของเราเนี่ย เราจึงต้อง แสวงหาเราจึงต้องพยายามที่จะเสริมสร้าง ความรู้ของเราพระเป็นเจ้าสร้างชีวิตเรามาให้เรามีสติปัญญาให้มีความรู้สึกนึกคิดให้มีความสามารถต่างๆและผมก็ประทานพระพรให้เราได้สามารถที่จะเสริมสร้างมาต่อยอดในสิ่งที่พระองค์ประทานให้นั้นคือสร้างขึ้นมาด้วย ความพยายามของเราเราต้องออกแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ความจริงแล้วเนี่ยจะพูดเปรียบง่ายๆก็คือเราจึงมีการเรียนรู้ไงเรียนรู้แม้แม้กระทั่งการเรียนรู้ตามหลักสูตรเรียนตั้งแต่เกิดขึ้นมาแล้วต้องเรียนรู้ชีวิตประสบการณ์ตั้งแต่เล็กแต่น้อยอนุบาลประถมมัธยมไปจนทั้งอุดมศึกษาหรือการเรียนรู้จากประสบการณ์ในระหว่างทำงานหรือการเรียนรู้ไปจนทั้ง ตายก็ได้นะครับอันนั้นเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าการเดินทางเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับ การเรียนรู้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆคนไหนที่ฉลาดคนไหนที่มีสติปัญญาที่จะ เก็บเอาสิ่งต่างๆเข้ามาแล้วก็เป็นประโยชน์กับชีวิตก็จะสามารถทำให้ชีวิตนั้นดำเนินไปอย่างดีมีความสุขแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งสิ่งที่บุตรศิลาบอกเราในวันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็ขอให้เรา ทุกๆวันตื่นขึ้นมาเราก็พยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะหาประสบการณ์ต่างๆที่ดีที่เป็นคุณค่าที่มีประโยชน์กับชีวิตของเรานะครับและเป็นต้นเราก็อย่าลืมว่าไม่ใช่ตัวเราเองเท่านั้นที่เก่งที่สมบูรณ์ในความเชื่อของเราก็มีพระเป็นเจ้าที่จะ ส่งเสริมและดูแลเราและทำให้เรานั้นได้พบกับสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะ ขอบคุณพระเจ้าโมทนาคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยนะครับในความเชื่อของเราเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นวันนี้ขอพี่น้องทุกคนจะได้พบกับสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด